ลมหนาวพัดมา เด็กๆพากันออกกำลัง ร่างกายอบอุ่นดีจัง ร่างกายอบอุ่นดีจัง เราออกกำลังร่างกายแข็งแร
Not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one.
ง สวัสดี นะคะเด็กๆเราก็ยังเรียนรู้เรื่องฤดูกาลนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องฤดูหนาวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นฤดูหนาวแล้วนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกาอย่างที่คุณครูท่องคำคล้องจองเมื่อกี้นะคะ ฤดูหนาวก็จะเป็นอะไรที่ จะต้นไม้ผักพืชอะไรนะคะ ก็จะ ออกดอกออก
Not very good with people.
ผล สวยงามนะคะ
If you don't start a conversation, we won't have one.
แล้วก็ เมื่อวานนี้คุณครู บอกว่าถ้าฤดูฝนฝนก็จะ
We won't have one.
ตก ใช่ไหมคะฝนตกแล้วก็ต้นไม้ก็ได้กินน้ำกินอะไร
If you don't start a conversation, conversation,
มันทำให้
conversation,
ต้นไม้และผลไม้และ
we won't have one.
ผัก ของเราสวยงามนะคะ
We won't have one.
และฤดูหนาวก็เหมือนกัน มันจะผักที่เราปลูกไว้ในฤดู ฝนนะคะ ก็จะออกผลออกอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีขายตามท้องตลาดเยอะแยะเลย ข้อ โทษนะคะ โทษของฤดูหนาวก็ คือ
Not very good with people.
อากาศมันจะหนาวมากนะคะ
If you don't start a
หนาวมากจนทำให้เราอาจไม่สบายได้นะคะ ดังนั้น เด็กๆต้องหาเครื่องแต่งกาย
Not very good with people. If you don't start a conversation,
นะคะ เช่น
we won't have one.
เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว
We won't have one.
มีหมวกนะคะ บางคนก็ใส่ถุงมือนะคะ
If you don't start a conversation,
แล้วก็ถุงเท้าด้วยทำให้ร่างกายเรา
conversation, conversation,
อบอุ่นนะคะ
we won't have one.
เด็กๆต้องดูแล
We won't have one.
ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ดูแลน้องๆนอนตอนกลางคืนนะคะ ก็ ใส่เสื้อผ้า แขนยาวนะคะ กางเกงขายาว เสื้อแขนยาวนะคะทำให้ร่างกาย อบอุ่นไว้ก่อน
Not very good with people.
นะคะเพราะว่าฤดู หนาวบ้านเราอากาศจะเย็นมากนะคะ
If you don't start
เพราะว่า ภาคเหนือของเรานะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมากนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะ คะพบกัน
Not very good with people.
ใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
If you don't start a conversation, we won't have one.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย